จบแล้ว
แน่
จบแล้วได้ผู้ชายแล้วด้วย
สุดยอดชุดเมื่อวานผมเสียดายไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้แล้วผมลุยเลยร้อยร้อยหนึ่งร้อยสอง เออก็ มันเสียดายมันดี
แต่เราฉลองร้อย
เออแล้วฉลองเกินร้อยไงใช่ไหมผมผมมันมองแล้วเสียดาย
ค่ะ
อะไรที่อืม
วันนี้ไปดูก็ร้อยสองยังไม่มีเวลา
อ่านั่นแหละนั่นแหละ เพราะว่ามันโชว์พี่ด้วยเมื่อวานมันเป็นที่พี่ลงรถอะมันโชว์ตรงนี้เลยเออเออร้อยร้อยหนึ่งมั้ง
สุริยา ตะวันจากตา พามืดมิด โอ้ช่างเหมือนดวงจิตมิดมืดยามรักไกล นำรักเป็นไป เจอผู้ชายคนใหม่ ทั้งที่เก่า ก็ยังรัก จะทำ ฉันได้ ยากใจ ปัญหาหัวใจ แสนหนัก คนนั้นก็ดี คนนี้ก็รัก ยากเหลือที่จะมาหมุน คนไหนจากใจของเรา
ง่าย ไปกินเนี่ยแหละ
ใจเลือกใคร คนหนึ่ง ก็คง ต้องเศร้า
ร้องเพลงหมากัด ร้องเพลงหมากัด เต้นหมากัด อยากมีรถเก๋ง อยากเป็นคนดัง อยากมีสตางค์มีคิวนั่งได้เป็นคุณนาย คิดแล้ว คิดแล้ว คิดแล้วภูมิใจภูมิใจภูมิใจ อยากเป็นนางงามให้คนตามรอยเธอถ่ายรูปลงหนังสือให้คนลือภาคเหนือภาคใต้ อยากมีแหวนเพชร ให้ชีวิตโตโต เมื่อเราได้ใส่โซ่มันคงโตจริงๆไม่ตาย คิดแล้ว คิดแล้ว คิดแล้วภูมิใจภูมิใจภูมิใจ เมื่อนอนคนเดียว ใจเปลี่ยวเจ้าคน อยากมีสักคนใครสักคนแล้วนอนไกลๆ จริงจริงเจียวละ โอ้จากไม่มา ว่าไม่ที่วันเราคงมา คิดแล้ว คิดแล้ว คิดแล้วภูมิใจภูมิใจภูมิใจ เมื่อนอนคนเดียว ใจเปลี่ยวเจ้าคน อยากมีสักคนใครสักคนแล้วนอนไกลๆ จริงจริงเจียวละ โอ้จากไม่มา ว่าไม่ที่วันรักเลยมันก็ทำได้ คิดแล้ว คิดแล้ว คิดแล้วภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
มันหมดอยู่แล้วพี่ว่าแต่ว่าทำให้มันเรียบร้อยถ่ายรูปสวย ไม่ได้ไม่สวยแบงค์ เอ๊ะเราไม่เอา ผู้ชายคนนี้ผู้ชาย เลยนะ นี่ออกเลยนะ เอาไฟมาเผาก่อน เอาเทียนมาเผาก่อน สามพอ
ไม่เจอ คือคนเล่
ซ้ายมือตัวเองทางนี้ อ้าวโอเคไป
นิยมชมรมลีลาศโอเดียนเส้นทางความเพียรฝึกฝนใฝ่เรียนใฝ่หาความสวยงามยามลีลาศลีลา พัฒนาจิตอาสารื่นรมลีลาสัมพันธ์สืบสานความเป็นไทย สุขกายใจได้มิตรสนิทสนม เป็นพลังร่วมทางสร้างสังคม ชูค่านิยมเป็นชมรมที่ลือชา
ฉันร้องได้แต่ลูกกรุงลูกทุ่งร้องไม่ได้โอ้
เดี๋ยวจะพยายามร้องเอาใหม่เดี๋ยวจะพยายาม
อ่าเดี๋ยวนี้ลูกทุ่งร่วมสมัยแล้วพี่นะ
เดี๋ยวจะพยายามร้อง
อ่า
แต่ต้องเอาเนื้อมาให้ดูก่อนแล้วก็
อย่างไรก็ฝาก ฝากเสียงไว้ในบทเพลงผมสักหนึ่งเสียงเงี้ยอ่า
จะพยายามค่ะ
เป็นเสียงของสมาชิกชมรมลีลาศโอเดียนนะ
เดี๋ยวจะพยายามเอาให้ได้
อืม ทีหนึ่ง โดดอีกทีหนึ่งฮะเอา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 โดดอีกทีหนึ่งนะ อ่า นี่นี่คือพวกเราชมรมลีลาศโอเดียนนะ
มางามมากเลยสวย
อืม เออ
ไม่ได้ซอยดีรักได้ข้างหลัง
ไม่ได้ซอยแล้วฮะ
เหรอ ไม่ต้องถ่ายตอนเดินมาหลอกลงจากรถเนี่ยมันกระเซาะกระเซาะ
อืม เนี่ย นี่ โอ้เนี่ยดีมากเลยฮะได้ได้บรรยากาศ
คุณขโมยยาง